จายิโนจัตตารโอธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ครับ ผมพามาเที่ยวมาชมโบสถ์เก่าแก่ปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นู่น เก่ามากๆ ที่วัดราชโยธา หรือวัดราชบัวหลวง ผู้สร้างวัดราชโยธา ก็คือพระยาราชโยธา วงเล็บ เนียมสิงหเสนี สร้างไว้เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ชื่อวัดราชบัวขาว เพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่ใกล้กับบึงน้ำ ซึ่งมีดอกบัวสีขาวจำนวนมาก แต่ชาวบ้านยังคงเรียกชื่อว่าวัดราชโยธา หรือวัดพระราชโยธามาจนถึงทุกวันนี้ ด้านในอุโบสถเก่าแก่หลังนี้ มีพระประธานประดิษฐานอยู่นะครับ และยังมีมุมของโบราณ หรือมุมพิพิธภัณฑ์ เช่น เช่น ถ้วยชามสมัยเก่า และยังมีมุมหลวงปู่ทอง ในแต่ละปีในแต่ละรุ่นที่สร้างมา ท่านใดนะครับผ่านมามาทำบุญ ก็แวะชมอุโบสถเก่าแก่หลังนี้ได้ อย่างที่ผมได้นำเสนอภาพวิดีโอให้ทุกท่านได้ชื่นใจในในอุโบสถศักดิ์สิทธิ์หลังเก่าแก่หลังนี้ เชิญชวนนะครับ เชิญชวนมาทำบุญไหว้พระแล้วก็เข้ามาชมได้ที่มีอายุนับร้อยปีหลังนี้เชิญนะครับ